ว้าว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 อืม ตั้งกี่ครั้งที่ต้องเจอเธอกับความเสียใจ ตั้งกี่ครั้งที่เธอลาเดินเข้ามาร้องไห้ ไม่ต้องมีคำอะไรมันก็พอเข้าใจเขาใช่ไหมที่กระทำ แม้จะดีใจเสมอที่เธอมาพบกัน แม้ข้างในใจอยากเจอเธอคือคนสำคัญ ฉันไม่เคยมีความสุข มีแต่ความทุกข์ที่เห็นเธอมีแต่ช้ำ ได้แต่รับรู้ความเป็นไป รักแค่ไหนได้แค่เป็นห่วง หรือให้ดีฉันเองไม่ควรให้เธอมาหา ให้ฉันทนเหงาดีกว่าเขาไม่รักเธอทนเห็นเธอช้ำไม่ไหว ให้ฉันอ้างว้างไม่ต้องเห็นแววตาเธอเสียใจได้ไหมเธอ ให้ฉันทนเหงาดีกว่าเขาไม่รักเธอหัวใจที่เธอมาหา ถ้าการไม่เจอแปลว่าเขาไม่ทำเธอเสียน้ำตา ฉันยอมเหงายอมลำพัง แม้จะดีใจเสมอที่เธอมาพบกัน แม้ข้างในใจอยากเจอเธอคือคนสำคัญ ฉันไม่เคยมีความสุข มีแต่ความทุกข์ที่เห็นเธอมีแต่ช้ำ ได้แต่รับรู้ความเป็นไป รักแค่ไหนได้แค่เป็นห่วง หรือให้ดีฉันเองไม่ควรให้เธอมาหา ให้ฉันทนเหงาดีกว่าเขาไม่รักเธอทนนั้นเธอช้ำไม่ไหว ให้ฉันอ้างว้างไม่ต้องเห็นแววตาเธอเสียใจได้ไหมเธอ ให้ฉันทนเหงา หัวใจที่เธอมาหา ถ้าการไม่เจอแปลว่าเขาไม่ทำเธอเสียน้ำตา ฉันยอมเหงายอมลำพัง ไม่ขอให้เธอลืมเขา เพราะเรารู้ดีแก่ใจ เวลารักใครสักคนไปแล้วคงลืมไม่ไหวอย่างที่ฉันรักเธอเท่านั้น ให้ฉันทนเหงา ทนเห็นเธอช้ำไม่ไหว ให้ฉันอ้างว้างไม่ต้องเห็นแววตาเธอเสียใจได้ไหมเธอ ให้ฉันทนเหงาดีกว่าเขาไม่รักเธอหัวใจที่เธอมาหา ถ้าการไม่เจอแปลว่าเขาไม่ทำเธอเสียน้ำตาฉันยอมเหงายอมลำพัง โอ้ ขอทนเหงาเพียง ลำพัง
โอ้โห
โอ้โห วันนี้ค่ะ แขกรับเชิญเราไม่ได้มาคนเดียวยังมีแฟนคลับพ่วงมาโอ้ยอุปกรณ์พร้อมเลยนะคะ
แฟนคลับคึ่มเลยอ่ะ โอ้โห
ต้องบอกเลยว่าจริงๆเนี่ยน้องคชาเนี่ยเขาเคยมารายการเราแล้วนะแต่ว่าวันนี้ค่ะกลับมาพร้อมกับซิงเกิลใหม่ล่าสุด
อืม ครับ
ซึ่งเพราะมากๆ แต่ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไง เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปฟังชัดๆจากเขาดีกว่าขอต้อนรับคชาจาก True Fantasia ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดี
ครับ
ับสวัสดี
ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ลุคใหม่หรือเปล่า
เออ
ก็ใหม่กว่าเดิมนิดนึง
เนาะคชาเนี่ยปกติเราจะเห็นลุคอย่างอย่างซิงเกิลที่แล้วเออก็จะเห็นแบบสดใสกว่านี้
<laughs> ครับ
ใช่ไหม
นะคะ อันนี้การแต่งกายทรงผมเออคือดูขรึมขึ้นแล้ว
แข้งขรึมแข้งขรึมไหม แข้งขรึม
ผมก็เหมือนแบบเมื่อก่อนเขาเรียกว่าอะไรนะทรง
เมื่อเมื่อก่อนทรงผมนี่จะดูแบบเป็นเป็นอ่าเป็นสไตล์ที่ชัดเจนคือทรงเป็นเป็นหัวเห็ดชัดเจน
เป็นเหมือน
หัวเห็ด
เลย
อ๋อ
ใช่ไหม
หลายๆคนจะ
เป็นเหตุชัดเจน
หัวเห็ดฟางอะตอนนี้หัวเห็ดอะไรครับ
เรียกอย่างนั้น ตอนนี้แบบ มันก็ยัง
ไม่ไม่เลย
อะไรนะเห็ดโคนเหรอ
เห็ดโคนไหมครับผมเอาแฟนคลับบอกเห็ดเห็ดโคน
เอาแล้วแต่จะตั้งเลย
ชอบไหมคะแฟนคลับทรงนี้ชอบไหมคะ
มาผ่านไหมฮะ <laughs>
ไม่มีเสียงเลยชอบไหมคะ เออนะ
อ่า
มันจะดูมันจะดูต่างออกไปครับ
ก็เป็นลุคใหม่
เพราะว่าพอทรงนี้ถ้าเซตออกมาปั๊บมันจะกลายเป็นปัดข้างขึ้นมาทันที
อ๋อค่ะแล้วส่วนตัวจริงๆชอบทรงไหนมากกว่ากัน
ความจริงทุกทรงผมที่ตัดผมชอบหมดนะฮะ มันเหมือนแบบเราได้ลองทำอะไรใหม่ๆแล้วก็ได้แบบได้ลองเปลี่ยนสไตล์ดู
เออ
มีอะไรแปลกใหม่ในชีวิตตัวเองด้วยฮะ
ค่ะ
อื
นี่แล้วทำไมชุดนี้ต้องทำไมซิงเกิลนี้ต้องเป็นแบบชุดเคร่งขรึม
ม
ไม่ความจริงชุดนี้ไม่ใช่ชุดคอนเซปต์ครับ
ดูแบบ
แต่อยู่ในอยู่ในช่วงไว้อาลัยไงเราก็
อ๋อค่ะ
อ๋
อ๋อ
เลยแบบต้องแต่งดำมา
อ ผมก็คิดว่าเป็นโรบินฮูดเลยตอนแรก
อ๋อเออเราก็แบบพันผูกมาเลยประมาณนั้น
ไม่ตอนแรกเดินเข้ามาที่ผมคิดในใจใครก็เอาชุดให้มันใส่
คุณเนี่ย
ไม่อยู่ในช่วงไว้อาลัยเลยแบบใส่ชุดดำมาแทนครับ
เขาบอกจะหลอก อ๋อค่ะ
อ๋อ
อ่ะ มาพูดถึงเรื่องราวของเพลงซิงเกิลนี้เนี่ยเออห่างจากซิงเกิลที่แล้วที่ตอนนั้นที่เรามาคุยกันนานไหมประมาณ
ก็ซิงเกิลที่แล้วน่าจะช่วงประมาณต้นปีเนาะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ
ก็ไม่ถึงปี
อื
ไม่ถึงปีครับก็
เนาะคะ
ม
ต้นปีปลายปีพอดี
อืม นะคะแต่เพลงนี้มีชื่อว่าอะไรนะคะคชา
มีชื่อเพลงสั้นๆครับให้ฉันทนเหงาดีกว่าเขาไม่รักเธอครับ
โอ้นี่สั้นไหมครับผม
สั้นมา ก สั้นมาก
สั้นแล้วนะสั้นแล้ว
ให้ฉันทนเหงาอะไรนะ
ดีกว่าเขา
ดีกว่าเขาไม่รักเธอ
ไม่รักเธอ
ดีกว่าเขาไม่รักเธอ
ครับผม
ทำไมเศร้าอ่ะซิงเกิลเนี้ย
อืม
ความจริง มันก็เศร้ามาตั้งแต่เพลงแค่ของเลียนแบบแล้วนะครับแล้วก็คั่นอารมณ์ด้วยเพลงบ่ายสองพอ
ค่ะ โอ้บ่ายสองมันดูสนุกสนาน
พอมาซิงเกิลนี้เราก็แบบอยากจะทำเพลงอารมณ์แนวนี้อีกเพราะว่าน่าจะสื่อสารได้ดีแล้วเป็นคนที่ชอบฟังเพลงช้าชอบร้องเพลงแนวแนวนี้อยู่แล้วด้วย
ค่ะ อืมแต่ว่าเพลงนี้มันจะสื่อถึงเรื่องราวแบบว่าเหมือนเป็นที่ปรึกษาเขาเหรอ
อ๋อ
มันจะเป็นเรื่องที่ซับซ้อนหน่อยหนึ่งครับเป็นที่ปรึกษาแอบรักที่ปรึกษาของเราแหละประมาณว่าไปแอบรักเพื่อนของเราแต่เพื่อนของเราก็มีมีคนที่เขารักอยู่แล้วแล้วทุกครั้งที่เขาทะเลาะกับแฟนเขามาเขาจะมาปรึกษาเราไอ้ตัวเราเนี่ยก็ดีใจที่เขามาปรึกษาเราแต่ในความเป็นจริงแล้วอะสู้ไม่เจอดีกว่า
ยังไงคะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่า
เพราะถ้าการที่มาเจอกันคือเขาไม่มีความสุขมาถ้าไม่เจอเขาอาจจะมีความสุขก็ได้อะไรประมาณนี้
อ๋อหล่ออีกแล้วแต่คือจะว่าไปจริงๆแล้ว
โอ้โห เออ เอาหล่อพระเอกเลยอ่ะ
เอาชมไงชมชมอย่าหัวเราะ คือจริงๆแล้วถ้าเกิดสมมติว่าไม่นับว่าซิงเกิลบ่ายสองเนี่ยทุกเพลงของคชาเนี่ยดูจะเป็นเพลงเศร้าเป็นเพลงที่เราถูกกระทำหมดเลยครับ
ครับ
ใช่ไหมเพราะอะไรครับหรือเราชอบแนวนี้หรือไง
ชอบชอบถูกกระทำอย่างเงี้ยเหรอคุณ
ใช่ ไหมชอบถูกกระทำอะไรอย่างเงี้ยไหม
เออดูเป็นโรคจิตนะ
เออ
ไม่ความจริงผมว่า
เออ
ด้วยหลายๆอย่างนะฮะเลยอยากทำเพลงแนวนี้ออกมาก็คือผมว่าต้องมีคนอยู่ในในในสังคมของเราเนี่ยต้องมีคนประเภทนี้อยู่แหละหรือแบบคนที่แบบเขาเสียใจเขาอกหักมาแล้วเราก็อยากจะทำทำเพลงแนวนี้ออกมาเพื่อแบบให้รู้ว่าเฮ้ยเราทำเพลง
ค่ะ สิกวิดีโอ
ตีเล่น ตัวหนึ่งที่นางเอก เอ็ม วี เนี่ยให้เรามาเพราะเขาบอกว่าเอ้ยเราอ่ะเหมือนหุ่นยนต์ดีนะ
ตัวนี้แหละ ตัวเนี้ยใน
ใช่
ตัว
จอเนี้ย
เจ้าตัวนี้
นี้เลย
ค่ะ
เลยครับ
หุ่นยนต์ก็ดี
เราก็เลยเอามานี่ไงท่อนนี้เลย
จะได้ไม่ต้องมีความรู้สึกอะไร
โอ้
แล้วเราเลยก็มาเรา
อ๋อ เท่ใช่ไหมเท่ไหมล่ะ
อะไรคืออะไรคือหัว
อ๋ององัวแหวนไม่เอกออ่างครับ
เราเลยมาตีความหมายเอาว่าหุ่นยนต์มันไม่มีชีวิตมันจะมีความรู้สึกได้ยังไงก็เหมือนกับที่เขามาปรึกษา
งงนะยังไงต่อคะ
เราต้องไม่รู้สึกอะ
ได้แค่ที่ ขนาดนั้นเลยฮะ
นานนานมากแล้วครับตั้งแต่สมัยเรียนมัธยม
โอ้โห
ประมาณว่าเอ้ยเป็นที่ปรึกษาสุดท้ายแล้วก็ก็เป็นก็เป็นที่ปรึกษา
อ่า
แล้วมันได้ช่วยเรามาเวลาเราร้องเพลงนี้อุ้ยมันเหมือนประสบการณ์เราแล้วมันทำให้เราได้เหมือนบิวอารมณ์ตัวเอง
ใช่ใช่
มันก็เป็นหนึ่งส่วนที่ช่วยให้เราส่งอารมณ์เพลงนี้ให้ถึงมากขึ้นเพราะว่าถ้าเราไม่เคยเจอประสบการณ์หรือไม่เคยผ่านหรือไม่เคยเจออะไรที่ใกล้เคียงแบบนี้มาผมว่าเราน่าจะสื่อสารออกมาได้ไม่ดีเท่าได้เท่าที่ควร
อืมนะคะเพลงนี้เนี่ยได้ใครมาช่วยแต่งทั้งเนื้อร้องทำนองให้
ได้พี่โปรดิวเซอร์คนเดิมครับก็พี่แม็กซ์สรันวงน้อยครับหรือพี่แม็กซ์แคปเปล่าเซเว่นฮะ
ค่ะ
อ๋อ
อืมคือพี่แม็กมาทำอะไรให้บ้างให้
โอ้หลายอย่างเลย
ค่ะ
นั่นเลยฮะ
ก็ทั้งแต่งเพลงนี้ขึ้นมาดนตรีน่าจะรวมถึงคำร้องด้วยครับผมแล้วก็ให้เรามาดีไซน์เองว่าอยากจะร้องแบบไหนก็จะมีดนตรีกับเมโลดี้เปล่าๆกับเนื้อมาให้ลองไปดีไซน์เอา
อืม อืม ค่ะ แล้วคาชาคาชาดีไซน์ยังไงอะ
ก็ตอนแรกเราก็
ยากไหมอะ
มาเราแรกเราก็มางมงก่อนว่าเฮ้ย
อะไรนะมาทำอะไรนะ
เอามางมงมก่อนเลยใช้คำว่างมงมก่อนเลยว่าเนื้อแบบนี้
งงงก่อนละ
เมโลดี้แบบนี้จะร้องยังไงแล้วก็มีปรึกษาพี่ๆว่าเอ้ยพี่ครับตรงนี้ควรจะร้องแบบไหนดีแล้วก็ใส่
อ๋อ ค่ะ
สิ่งที่เราคิดเข้าไปด้วย
อ๋อนี่ก็เป็นเป็นส่วนที่คชามีส่วนร่วมในเพลงนี้นะคะก็คือการเหมือนกับว่าต้องดีไซน์การร้องให้มันเข้าเข้าปากเรา
ใช่ครับ เข้าปากเราเพราะว่าไม่มีร้องไกด์มา
ไม่มีร้องไกลเลยเหรอ
ครับ
<laughs> โอ้โห
โอ้โหนะแล้วอัดอยู่นานไหมคะหรือว่าอัดแบบครั้งเดียวได้เลย
นะ
สองรอบครับผม
อืมเก่งจัง
ก็คือมีใช่อัดอยู่ทั้งหมดสองรอบด้วยกันรอบแรกน่าจะเป็นตอนกลางวันของอีกวันหนึ่งและอีกรอบหนึ่งจะเป็นกลางคืนแล้ว
อืม
ในความ
จำแม่นนะ
ในความรู้สึกของผมอัดกลางคืนเนี่ยจะทำงานได้คล่องกว่าลื่นกว่าได้อารมณ์กว่า
ได้อารมณ์กว่าอย่างเงี้ยเหรอ อ๋อมันเป็นเทคนิคเฉพาะนักร้องแล้วแต่คนไหม
แล้วแต่คนนะครับผมผมรู้สึกแบบนั้น
อ๋อนะคะคชาเนี่ยซิงเกิลนี้ก็ออกมาแล้วไม่ถึงห่างกันไม่ถึงปีเลยกับซิงเกิลที่แล้ว
ไม่ถึงปีครับ
นะคะนอกจากนั้นเนี่ยเราเห็นคชาเยอะแยะมากมายเป็นพรีเซนเตอร์
อ่า
ละครเวที
อ่าฮะ
ละครทีวีก็เล่นมาแล้ว
อ่าฮะ
ครับ
ครบ
ขณะยังทิ้งจริงๆแล้วอะคชาเข้าวงการมาได้ไม่
สองปีกว่าๆกับสามปี
สองปีแต่ได้ทำเยอะมากเขาบอกว่าเป็นเพราะว่าคชาเนี่ยเป็นลูกรักจริงหรือเปล่าคะ
อืม
โอ้ย
จริงไหมเอ่ยเพราะเห็นคชา
พ่อแม่พ่อแม่ผมอยู่ไหนครับ
ไม่ก็ชาบอกอยากเป็นอยากเป็น
เป็นลูกรักของทางผู้ใหญ่ทั้งค่าย
ไม่เอาจริงๆอ่ะผมสำหรับตัว
เออใช่ไหม
ทัศนคติของผมเองนะผมคิดว่างานเข้ามาคือโชคดีของเรา
ค่ะ อืม
แล้วก็สิ่งที่เราควรทำหลังจากความโชคดีนั้นก็คือรับผิดชอบงานให้ได้ดีที่สุด
ค่ะ
แล้วถ้าจะมีงานต่อมามันก็ถือเป็นความโชคดีต่อเนื่องของเรามากกว่า
อ
เรามีหน้าที่รับผิดชอืบสิ่งที่เราอยากจะทำให้มันดีก็โอเคแล้วครับ
ม
อืมจำไว้นะคะนัท
อ๋ออืมไว้
อ้าว
ตายแล้ว
แล้วแล้วแล้วผ่านมาหลายงานแล้วจริงๆแล้วคชาชอบทำอะไรมากที่สุด
ใช่ครับ
ความจริงถ้าชอบทำอะไรมากที่สุดเล่นละครก็ชอบร้องเพลงก็ชอบถ้าถามว่าอะไรที่แบบทำแล้วยากที่สุดอันนี้ตอบง่ายกว่า
คือ
เคยมีงานแบบงานเดินแบบอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
เหรอคะ
ชอบ
มันสำหรับตัวคชาเองรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันดูยากมันดูขัดกับเรา
ง่าย
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าในความคิดของคชาคนที่มาเดินแบบได้เขาต้องดูเท่ดูอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วนี่ไม่เท่เหรอเนี่
พอเวลา ไม่
เออ
ย
พอเวลาเราไปเดินจริงๆเรารู้สึกประหม่าไงฮะ
อ๋
อ่าฮะ
เลยแบบเฮ้ยเราเดินดีหรือยังโอเคหรือยังเลย
อ
แต่ก็
รู้สึกว่ามันขัดขัดเขินเขิน
ยากใช่ไหม
จริงๆมันก็แค่เดินเท่ๆอะไรอย่างนี้นะเท่ไหมคะนี่เท่ไหมคะ
อืม ไม่แหม ใช่ไหม
ไม่เท่เหรอ
ไม่
ไม่
แฟนคลับคุณเนี่ย
งบหมดงบหมดใช่ไหม
จริงๆแล้วเขา
งบหมด
งบหมดคำชมหมดใช่ไหมฮะ
จ้างมาแค่นี้
<laughs> จริงๆแล้วเขาเคืองแอบเคืองอะไรกระชาหรือเปล่า
ไม่เออ อ่ะแล้วก็เห็นเห็น
อ่ะ
Kacha พูดว่าแบบช่วงนี้ได้ได้รับงานแสดงบ่อยขึ้นเดี๋ยวจะ
ค่ะ
ครับ
มีละครเวทีด้วยละครอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
มีมีความคิดว่าจะผันตัวไหมครับว่าจะไปเป็นนักแสดงเลย
อืม
ไม่ครับ
ไม่เลยใช่ไหมครับ
ก็ใจจริงๆแล้วที่เคยคิดไว้ในใจแล้วก็ยังเป็นความฝันสูงสุดในใจก็คืออยากเป็นศิลปินอยากเป็นนักร้องเนี่ยแหละฮะแต่
ค่ะ
อ๋อ
ถ้ามีมีงานแสดงเข้ามาเราเขาเรียกว่าได้ ไม่มีประสบการณ์ใหม่ๆก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเรื่องที่โอเคก็ปีหน้าไม่แน่อาจจะมีละครเวทีอีกไม่แน่เหมือนกัน
อ๋อ อ๋อ อืมอืม
โอ้โหนะก็คือเราก็ยังสามารถทำได้ทั้งสุทั้งห่ลายๆส่วนเราก็ทำไปก่อนเนาะ
ใช
ครับ
โอ้นะคะคชาค่ะแน่นอนว่าตอนนี้เข้าวงการมาสองปีละ
ครับ
อืม
คชานี่เป็นรุ่น เอ เอฟ รุ่นที่เท่าไหร่
รุ่นที่แปดครับ
รุ่นแปด
รุ่นที่แปดตอนนี้เขารุ่นสิบไปแล้วใช่ไหม
สิบแล้วครับ
ใช่ไหม
เออน้องๆก็เข้ามาเรื่อยๆแบบนี้เรามีหวั่นบ้างไหมว่าแบบ
เออกดดันไหมครับ
ถ้าผมถ้าสำหรับผมนะผมเคยคิดว่าถ้าจะกดดันจริงๆน่าจะเป็นน่าจะเป็นเรื่องของตัวเองมากกว่าครับไม่เกี่ยวกับคนอื่นเพราะว่าอยู่ตรงนี้มันต้องพัฒนาตัวเองตลอดเวลามันต้องแข่งกับตัวเองตลอดเวลาถ้า
ทำไมล่ะคะ
ถ้าสิ่งที่ควรจะกลัวคือกลัวตัวเองขี้เกียจเถอะกลัวตัวเองจะแบบหมดไฟหมดความกระตือรือร้นมากกว่า
ทำไมล่ะปกติมีแบบขี้เกียจแบบไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยหรอ
โอ้ เออขี้เกียจไหมฮะ
มันไม่เชิงมันแบบ ด้วยด้วยนิสัยส่วนตัวของเราเราจะเป็นแบบคนที่ชอบสบายสบายอยู่แล้วแต่บางครั้งทำงานตรงนี้เราสบายไม่ได้เราต้องแบบเวลาเป๊ะเป๊ะเป๊ะ
อืม ใช่
นะคะ
ด้วยหลายๆอย่างฮะ
เข้าใจนะเพราะว่าผมก็กลัวตัวเองขี้เกียจนะแต่บางทีก็ไม่กลัวเพราะเป็นคนขี้เกียจอยู่แล้ว
ไม่มันไม่เหมือนกันคือคือเขามีงานเยอะค่ะคุณขี้เกียจไปคุณก็ไม่มีงานอยู่แล้ว
<laughs> ก็เลยไม่กลัว จบเจ้า อ๋อ จบเจ้า
แล้วถามว่ากลัวกลัวเรื่องนี้ที่สุดแหละครับ
อืม
กลัวตัวเองมากกว่ากลัวคนอื่นนะ
นะคะ แต่จริงๆแล้วที่เรากลัวอย่างเงี้ยมันทำให้เราสร้างจุดแข็งพัฒนาตัวเองได้ยังไงบ้างต้องถามคชา
อืม
ก็ ถ้าวันที่เรากลัวใช่ไหมฮะเราก็แบบลองนึกภาพเราเฮ้ยวันนี้เราสบายเฮ้ยสบายสบายสบายมาแล้วถ้าอนาคตเราลำบากจะทำไง
เออ
สู้ลำบากตั้งแต่ตอนนี้ดีกว่าแล้วก็อนาคตน่าจะสบายขึ้น
นี่คิดอย่างนี้เสมอเลยนะก็เลยทำให้แฟนๆก็ยังรักคชาอยู่เป็นไงคะยังรักผู้ชายคนนี้อยู่ไหม
อื มใช่ใช่ อืม อ่า รักไหม
เดี๋ยว
ลาใช่ไหมอ่ะอยากให้ให้
เดี๋ยว
ไม่รักเขาจะมาทำไมเนี่ยเออ
Kacha พูด ก็มากันเต็มเลยนะอยากให้ Kacha เนี่ยพูดอะไรถึงแฟนคลับเนี่ยเดี๋ยวครับเพราะว่าแบบการที่เราจะเป็นศิลปินเราจะมีใช่ไหมจะมีแบบเป็นคนคนหนึ่งจะมีแฟนคลับมาแบบตื่นเช้ามาดูขนาดนี้น่าอิจฉานะคุณ
เขาต้องมีแฟนคลับเป็นส่วนสำคัญ ทำไม ทำไมเขาเตรียมขำคชาแล้ววะ
เออ
เป็นปกติฮะ
ค่ะ
นี่ก็เป็นสไตล์ของแฟนคลับผมเองครับ
อ๋อเป็นไลฟ์ไลฟ์สไตล์
เป็นยังไงคะเป็นยังไงคะ
ก็ จะหยอกล้อแซวศิลปินเหมือนประหนึ่งเพื่อนกัน
อ่า
<laughs> เป็นปกติก็สนุกดีครับก็ขอบคุณ พี่ๆน้องๆแฟนคลับทุกๆคนแหละครับที่สองปีแล้วติดตามผลงานกันมาเรื่อยๆเราก็ดีใจนะที่เวลามีผลงานใหม่ๆมาแล้วเรารู้สึกว่าเราตื่นเต้น
ครับ
ที่แบบเรามีอะไรใหม่ๆมาให้เขาฟังมีอะไรใหม่ๆมาให้เขาดู
ค่ะ
แล้วก็ โหให้กลั่นกรองมาเป็นคำพูดมันพูดยากเหมือนกันขอบคุณมากๆแล้วกัน
โอ้
โอ้
ป๊อปปี้นี่นะ
นะ
โง่คืออะไรอ่ะ
งองูแหวนไม่เอกครับ
เขาเขาเคยบอก เขาเคยบอก Kacha ไหมคะว่าเขาประทับใจ Kacha ตรงไหนบรรดาแฟนคลับทั้งหลายทั้งแหล่
เออเคยเคยบอกเขาไหมครับ
ความจริงเคยผมจะมีช่วงที่เคยมีมินิคอนเสิร์ตแล้วเขาก็จะแบบมีเซอร์ไพรส์ในช่วงวันเกิดที่ทำคลิปมาว่าประทับใจอะไรตรงไหนมาตรงนั้นก็เคยมีเหมือนกันแต่เจาะลึกรายละเอียดผมจำไม่ได้นะว่าเขาพูดอะไรบ้างต้องกลับไปดู
ค่ะ เออ นะแต่ว่าก็เป็นความประทับใจซึ่งกันและกันจริงเป็นความผูกพันที่อธิบายยากจริงระหว่างศิลปินกับแฟนคลับนะคะ
อืม ใช่ใช่ใช่
ถามนิดนึงถึงอัลบั้มเราเห็นซิงเกิลออกมาเรื่อยๆแล้วอัลบั้มเต็มๆเราจะ
ครับ มีอัลบั้มเต็มๆแน่นอนครับแต่น่าจะอยู่ในช่วงไหนเดี๋ยวผมจะต้องอัปเดตอีกทีหนึ่งเพราะอยู่ตอนนี้อยู่ในช่วงการคุยกันอยู่ครับแต่แฟนๆที่รออัลบั้มเต็มน่าจะมีอย่างแน่นอนฮะรออดทนรออีกสักนิดนึง
ค่ะ นะคะ อืม อืม
ก็ นั่นแหละฟังเพลงนี้ก่อนละกัน
เออฟังเพลงนี้ก่อนละกันขอชื่อเพลงอีกรอบนึง
ชื่อเพลงสั้นๆครับให้ฉันทนเหงาดีกว่าเขาไม่รักเธอครับ
ค่ะ ให้ฉันทนเหงาเดียวขอไม่รักเธออ่ะงั้นทาง Kacha ฝากเลยฝากเพลงนี้
ใช่ครับ
ก็ขอฝากเพลงนี้กับทุกๆคนด้วยแล้วกันนะฮะมีชื่อเพลงว่าให้ฉันทนเหงาดีกว่าเขาไม่รักเธอนะครับก็ถ้าฟังแล้วชอบใจเฮ้ยอยากได้เป็นเจ้าของจังเลยก็ที่
กับแฟนๆ
true music dot com ก็ดาวน์โหลดได้ครับแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางคือ
ค่ะ
iTunes ครับผมดาวน์โหลดในนั้นได้นะฮะ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
นะคะแล้วก็ Instagram ถ้าอยากติดต่อ Kacha ตามที่ขึ้นหน้าจอเลย Twitter ก็เล่นเล่นหมดเลยใช่ไหม
นี่เลยครับ
เล่นหมดเลยครับ Instagram Twitter เดี๋ยวนี้เล่นเล่นบ่อยด้วยนะฮะ
ค่ะ นะคะก็เข้าไป <laughs> ทำไมดูเขินๆล่ะคะ
เออ
เปล่าก็สนุกดีครับเล่น Instagram
แต่ไม่ได้ติดเนาะ
ไม่ได้ติดก็มีอะไรมาอัปเดตเรื่อยๆอะไรแปลกๆฮาๆสนุกสนุกก็ลองมา
นะให้แฟนคลับได้รู้เนาะ
follow ดูกันก่อนถ้าถูกใจก็ follow ต่อ
เออ
ถ้าไม่ถูกใจก็ follow ต่อไป
เออยังไงก็ต้อง follow ต่อไปเอาละค่ะวันนี้ได้พูดคุยกับผู้ชายคนนี้นะคะฝากซิงเกิลใหม่เขาด้วยชื่อสั้นมากนะ
ครับผม
ให้ฉันทนเหงาดีกว่าเขาไม่รักเธอครับ
นั่นแหละค่ะขอบคุณ Kacha มากนะคะ
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
มากครับขอบคุณครับ
ผมขอบคุณมากครับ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 
ขอบคุณแฟนคลับทุกท่านด้วยนะคะขอบคุณค่ะแหมวันนี้ทำให้สตูดิโอเรามีสีสันขึ้นเยอะเลย
นั่นเลยเนาะ
เวลาหมดแล้วคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราปิดท้ายกันไปด้วยมิวสิกวิดีโอเพลงเพราะๆช้าๆซึ้งๆเพลงนี้นะคะให้ฉันทนเหงาดีกว่าเขาไม่รักเธอนั่นเองวันนี้เราทุกคนลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ
รักเธอหัวใจที่เธอมาหา ถ้าการไม่เจอแปลว่าเขาไม่ทำเธอเสียน้ำตาฉันยอมเหงายอมลำพัง